และสถานการณ์ล่าสุดหลังจากที่ปิดปฏิบัติการเรื่องของการค้นหาร่างของผู้สูญชีวิตของผู้สูญหายกับผู้เสียชีวิตแล้ว เดี๋ยวจะมีการเฝ้าระวังอะไรต่อบ้างในพื้นที่สนทนากันนะคะกับท่านนายอำเภอคุณสริญญาคำภาแก้วนายอำเภออำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่ค่ะขณะนี้อยู่ในสายกับเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับท่านนายอำเภอครับณขณะนี้นี่ฝนกับน้ำเป็นยังไงบ้างครับ
คือณตอนนี้ฝนก็หมายถึงก็ยังตกแต่ว่าไม่หนักนะคะหมายถึงว่าเบาลงแต่ยังมีฝนตกอยู่อย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับฮะ ครับ
ส
ใน
สถานการณ์การเตรียมความพร้อมของเราตอนนี้เป็นยังไงบ้างคะเพราะว่าจากเหตุที่เกิดขึ้นที่แม่อายเนี่ยมันก็น่าจะเป็นบทเรียนบทเรียนหนึ่งเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของดินสไลด์ดินถล่มการอุ้มน้ำของดินตอนนี้เราเตรียมมาตรการอะไรเตรียมพร้อมรับมือจากนี้บ้างคะ
คือคือณเวลานี้เราเราได้แก้ไขสถานการณ์เฉพาะหน้าแล้วก็เฝ้าระวังในช่วงที่ตอนนี้เกิดอุทกภัยแล้วก็ฝนตกหนักแล้วก็ดินอุ้มน้ำไว้นะคะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้ศูนย์ของเราก็ได้มีการบูรณาการจากทุกภาคส่วนไม่ไม่เป็นไม่ว่าจะเป็นตำรวจทหารตชดทางอบจ ทางปภทางหน่วยทหารอุทยานนะคะซึ่งตอนนี้สิ่งที่พวกเราทำหลังจากที่เปิดทางเสร็จเรียบร้อยปิดปฏิบัติการแล้วเนี่ยตอนนี้มันก็ยังมีจุดที่ดินสไลด์อยู่เพราะฝนมันตกและดินอุ้มน้ำก็ต้องต้องเฝ้าระวังก็ตอนนี้ชุดที่อยู่ในพื้นที่ก็ยังคงอยู่ถ้าเกิดดินสไลด์ก็จะต้องจัดการอันนี้ก็ยังเป็นที่เราดำเนินการอยู่นะคะซึ่งในส่วนของการแก้ปัญหาระยะยาววันนี้ท่านผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่ท่านได้ลงพื้นที่ท่านก็หลังจากนี้ไปอาจจะต้องหน่วยงานที่เกี่ยวข้องก็อาจจะต้องมาหารือกันว่าที่ผ่านมามันไม่เคยมีฝนตกขนาดนี้มาก่อนบนดอยฝนตกเกือบสองร้อยมิลลิลิตรเนี่ยนะคะมันไม่เคยเกิดขึ้นแต่ตอนนี้พอมันเกิดขึ้นทุกฝ่ายก็ต้องช่วยกันว่าเราจะทำยังไงไม่ให้มันเกิดขึ้นอาจจะต้องมีการพูดคุยหารือการแก้ไขปัญหาระยะยาวในเรื่องของ
ค่ะ
จุดที่เกิดดินสไลด์นะคะ
อืม
ในส่วนของอำเภอแม่อายนอกจากจุดพื้นที่ดินสไลด์แล้วอะตอนนี้เนื่องจากฝนตกอย่างต่อเนื่อง บริเวณที่ราบลุ่มอ่ะตอนนี้น้ำกกน้ำฝางก็ขึ้นอย่างต่อเนื่องซึ่งตอนนี้มันก็ยังจะต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าก่อนในการช่วยบางจุดต้องอพยพคนออกมาเพราะน้ำเข้าถึงบ้านเรือนแล้วเพื่อเข้าสู่ศูนย์อยู่ที่ปลอดภัย
ค่ะ
จะต้องมีการจัดอาหารเพื่อเอาไปส่งในในครัวเรือนที่ยังไม่สามารถจะช่วยเหลือตัวเองได้นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยสถานการณ์ในพื้นที่ก็น้ำน้ำค่อนข้างจะเยอะมากเพราะว่ามันยังมีฝนตกอย่างต่อเนื่องประกอบกับน้ำน้ำแม่น้ำกกเนี่ยเป็นน้ำที่ตกมาจากฝั่งประเทศเพื่อนบ้านทางสหภาพเมียนมาซึ่ง
ค่ะ
ครับ
คาดว่าฝนทางโน้นก็ตกมาตอนนี้น้ำน้ำมวลน้ำค่อนข้างจะมากในพื้นที่ค่ะ
ครับตอนนี้เราเฝ้าระวังพื้นที่ไหนเป็นพิเศษไหมฮะเกี่ยวกับเรื่องน้ำฮะ
อืม
ตำบลท่าตอนค่ะเป็นแม่น้ำกกซึ่งตอนนี้น้ำหมู่บ้านที่อยู่ท้ายน้ำเริ่มที่จะ เข้าท่วมบ้านเรือนแต่เราก็ ดูว่าตรงไหนที่เป็นจุดเสี่ยงเราก็จะอพยพคนออกมาก่อนนะคะเราจะมีทีมเฝ้าระวังของเราทั้งศูนย์ทั้งทางท้องถิ่นทุกหน่วยงานตอนนี้เข้ามาช่วยกันในพื้นที่ค่ะตำบลท่าตอนกับตำบลแม่นาวางอย่างล่าสุดเมื่อกี้เราก็เพิ่งอพยพเด็กนักเรียนที่อยู่โรงเรียนบ้านแม่สลักออกมาประมาณยี่สิบคนแล้วก็คุณครูสิบคนเป็นโรงเรียนในพื้นที่ที่เป็นโรงเรียนกินนอนน้ำท่วมสูงกลัวไม่ปลอดภัยตอนนี้เราก็
ค่ะ
เอาน้องๆครูมาอยู่ที่ศูนย์ของอบต.ให้ให้เป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวก่อนค่ะ
ค่ะ
อืม
ก่อนหน้านี้ได้ดูไลฟ์ของทางเทศบาลตำบลท่าตอนเหมือนกันค่ะ น้ำเนี่ยค่อนข้างจะไหลแรงเลย แล้วก็สะพานแต่ละสะพานที่เชื่อมแม่น้ำกกเนี่ยกำลังเป็นปัญหา ตรงนี้มีจุดไหนไหมคะที่มันไม่สามารถสัญจรผ่านไปมาได้แล้ว หรือว่าจุดไหนที่ถือว่าเป็นจุดวิกฤตที่เกิดขึ้นในช่วงนี้บ้างไหมคะ
คือถ้าจุดสัญจรหลักๆยังสัญจรได้อย่างสะพานท่าตอนนะคะแต่ว่า
ฮะ
น้ำเนี่ยด้วยความที่มวลน้ำมันเยอะแล้วก็ ท่อนไม้เศษสวะอะไรทั้งหลายที่มันมาเนี่ยซึ่งตอนนี้ทางอบต.กับทีมงานของศูนย์อำเภอเนี่ยจะต้องเฝ้าระวังเพื่อเอา จัดการเศษต้นไม้ที่ที่มันเข้ามาปิดสะพานอ่ะเพื่อให้มันผ่านไปได้เพราะจะต้องถ้างั้นมันก็จะมีปัญหาหน้าฝายหน้าสะพานอ่ะนะคะจุดใหญ่ๆสามารถเดินทางได้แต่ว่าจุด ที่ในพื้นที่หมู่บ้านที่เป็นเส้นทางรองระหว่างในหมู่บ้านมันก็จะเกิดน้ำท่วมไม่สามารถสัญจรได้บางทีก็จะต้องใช้วิธี เวลาเราจะไปส่งของเนี่ยก็ใช้วิธีรถ ครึ่งหนึ่งแล้วก็จะต้องมีคนเดินมารับแล้วก็จะมีใช้เป็นจุดๆไปค่ะถ้าเป็นจุดหลักๆตอนนี้ยังสัญจรได้ยกเว้นถนนในหมู่บ้านที่เชื่อมต่อกันนะคะ
อืม ค่ะ
ครับครับ และพื้นที่ดินสไลด์อะไรนี่กลับมาปกติยังฮะ
อืม
ตอนนี้เปิดพื้นที่ได้หมดชาวบ้านสามารถผ่านได้หลายเปิดได้แล้วทั้งทั้งหมดแต่เพียงแต่ว่าเนื่องจากมันยังมีฝนตกอยู่มันก็ยังมีดินสไลด์เป็นจุดเล็กๆอยู่ซึ่งตอนนี้ก็ต้องเฝ้าระวังใช่ค่ะ
อ๋อเปิดได้แล้วนะฮะ ฮะ อ๋อครับ ฮะ อ๋อ ได้ครับ
นอกจากผู้ที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดินสไลด์ที่มีทั้งหมด หก ศพแล้ว ในพื้นที่อื่นๆที่เป็นเรื่องของน้ำท่วม เป็นเรื่องของพื้นที่เสี่ยงเนี่ย มีผู้เสียชีวิตเพิ่มเติมไหมคะ
ตอนนี้ไม่มีค่ะเพราะว่าเราเฝ้าระวังเต็มที่ตรงจุดไหนเสี่ยงเราจะรีบอพยพออกมาก่อนเราจะให้คนเข้าไปดูแลค่ะ
อืม ค่ะ
ได้ครับเป็นกำลังใจให้ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณนะคะท่าน
ท่านนายอำเภอฮะ
ค่ะ
นายอำเภอคะ
ขอบพระคุณค่ะค่ะ
ครับ จะขออนุญาต
ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ
ติดตามเป็นระยะนะฮะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะได้ค่ะค่ะ
ครับขอบคุณครับ <coughs> ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ